Toyota Alphard นะครับ ติดชุดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ อย่างแรกลูกค้าติดเป็นชุดคานขวางกับตัวรถก่อนนะครับ ชุดคานขวางเป็นชุดคานขวางของทูเล่วิงบาร์ขาจับ เจ็ดห้าสี่ ชุด kit ตรงรุ่นนะครับ ตัวกล่องเป็นตัวใบใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นของ yakima นะครับ อ่า ไม่มีการเจาะตัวรถถอดเข้าถอดออกได้ ตัว yakima นะครับ เป็นของออสเตรเลียนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ เปิดได้สองด้านนะครับ มีกุญแจล็อกกันหายนะครับ อ่า ตัวกล่องนะครับ เป็น Kevlar นะครับ ตัวนี้ ลูกค้าจะชอบแนวนี้นะครับ เป็นก้านคันโยกนะครับ เปิดได้ซ้ายขวา มีกุญแจล็อกนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ yakima ตัวกล่องผลิตจากอเมริกานะครับ เป็นแบรนด์ออสเตรเลียนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ รับประกันแบบ lifetime นะครับ ตัวคานนะครับ เป็นของทูเล่นะครับ ทูเล่เจ็ดห้าสี่ขาจับนะครับ ตรงรุ่นนะครับ ชุดคานขวางวิ่งบาร์ออกแบบให้ลดเสียงลู่ลมนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ เรียบร้อย ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ โอเค ขอบคุณครับ